พรายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่ครับสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับ รวมถึงทางคุณจิ้นเจเจครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดครับอาหารทะเลสดๆเลยครับไว้คอยบริการท่านนะครับอยู่ที่ถนนอำมาตย์อำเภอในเมืองจังหวัดขอนแก่นเลยลงเบียร์ตะวันแดงมานิดนึงครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดครับโดยคุณจิ้นเจเจอ้าวเรียนเชิญครับพรรคพวกเพื่อนฝูงของพี่จิ้นเจเจครับ
ยก3ครับแหมช้าไม่ได้เหมือนกันนะครับแป๊ะยิ้มแต่ช้านี่เข้าล่องเลยนะครับเข้าล่องแข้งครับเพชรส่องแสงนี่ซ้าย ตั้งไว้วงในแป๊ะยิ้มตีได้ไหมพยายามจะแหมช้าไม่ได้นะครับช้านี่เพชรส่องแสงไปก่อนเลยครับ
เอาให้ส่องแสงน้ำเงินนะแป๊ะยิ้มเข้าใกล้ไปเรื่อยนะครับย่องย่องเอาขวาไปแทงไปเอาติดอีกหายใจรถต้นคอไปเอาแป๊ะยิ้มเอาในแล้วในแล้วในเอาปล้ำมาตีไปหนึ่งแม่โอ้โหกรรมการแยกก่อน
โอ้โหนี่ครับสนุกเลยครับถือว่าเป็นค่ายมาตรฐานสูง ไฟแดงสอบุญมีฤทธิ์ นี่ครับน้ำเงินมาทีมาลัยทองศักดิ์เทวันดูแลอยู่เพชรเจริญวิทย์ <laughs> ดูครับว่ามาตรฐานสูงทั้งคู่ ในไปยิ้มมาเหน็บไปแต่ว่าเพชรส่องแสงไม่ให้กินฟรีๆครับ
โอ้โหนี่แหละครับคู่เอกนำรายการมันต้องแบบนี้นะครับค่ายใหญ่ยี่ห้อดังทั้งคู่เลยนะครับแป๊ะยิ้มนี่อยู่สอบุญมีฤทธิ์ เพชรส่องแสงนี่เพชรเจริญวิทย์ครับ นอกกับในนอกของน้ำเงินในของแดงอ้าวตี แม่ นี่ครับแม่จังหวะขาลอยหักล้มไปเลยครับ
นี่เลยครับไฟแดงแป๊ะยิ้มน้ำเงินเพชรส่องแสงนะครับโอ้โหสะใจสะใจคุณนายผู้ว่าจริงๆเอาแทงไปแป๊ะยิ้มเอาเพชรส่องแสงไม่ตกใจเอาขวามา เอาตอนนี้แป๊ะยิ้มแป๊ะยิ้มเอา ตัดเวทีเอาโดนแทงไปดอกหนึ่งแป๊ะยิ้มเอาลาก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 เอาลากมาตีไปแม่เข็นเข็นเข็นไปเอา ตีได้ไหมนะเอากรรมการแกะแยก
นี่ครับมาจับสวยนะครับแป๊ะยิ้มแต่ว่าจังหวะตีนี่อ้าวยังตีไม่ถนัดสักเท่าไหร่ครับ ดูวันนี้น้ำเงิน เพชรส่องแสงแกตั้งใจเน้นเป็นพิเศษเลยครับก่อนชกบอกว่าถ้าวันนี้โชว์ฟอร์มสวยๆนี่มาเส้นไหนก็ได้ครับ112ราชดำเนินหรือ112ของ True4U ของเจ้าเพชรเดชครับติดตามเลยครับไฟนี้
โอ้ลากครับมาดูครับโอ้โหดูจังหวะลากของแป๊ะยิ้มครับหมายถือว่าทำหนักโอ้โห กดมาตี อาชีพหลักเขาเลยครับหน้าบ้านแขวนป้ายรับจ้างตีเข่าครับน้าหมิง
เอาแม่เหมือนกับมวยเข่าในอดีตอีกคนหนึ่งจงสนั่นนะครับลูกคลองบางแก้วหรือว่าแฟร์เทคเอาแทงไปเอาไปยิ้มชนหมดยกหมดยกเดี๋ยวมาต่อกัน 4-5
คุณหนึ่งสอนด้วยตัวเองเลยครับขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่สนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับขอบคุณเพจมวยเด็ด789ครับครบถ้วนข้อมูลข่าวสารวงการหมัดมวย วงการกีฬารวมถึงวงการฟุตบอลด้วยนะครับเพจมวยเด็ด789ขอบคุณของสวนภูรีสอร์ทครับร้านอาหารหอมหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่รวมถึงอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ครับโดยคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับยก4ครับแป๊ะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์กางเกงสีแดงครับน้ำเงินนี่เพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับ ยกนี้ใครทำได้ตีได้ไหมกางเกงสีแดงน้ำเงินพยายามนี่ครับผลักแล้วก็หวดแข้งขวาครับไม่อยากจะอยู่ใกล้แป๊ะยิ้มเลยครับแหมมือแกเหนียวจริงๆครับ
เอาชนอย่างเดียวนะครับแป๊ะยิ้มเอาเตะได้เตะไป เอาเตะเอาเพชรส่องแสงต้องเตะเตะต้องเตะแฟนบอกให้เตะเยอะๆเตะเยอะๆเอาต่อยเอาเตะไปเอาต่อยไม่ปล้ำแล้วนะครับมีเฮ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 เอาเพชรส่องแสงซ้ายไปแป๊ะยิ้มยังจับไม่ติดเอาโดนซ้ายไปสองดอกไหนคว้าได้แล้วคว้าได้แล้วตีได้ไหมโอ้ยังตีไม่ถนัด
อ้าวนี่ครับมายกนี้น้ำเงินเพชรส่องแสงละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นครับมาไปยิ้มหาช่องเขาทำแล้วถ้าเดินช้าครับมาเดี๋ยวแข้งจะไปถึงก่อนนี่มานี่ครับมาต้องลงทุนก่อนต้องลงทุนแล้วลงทุนแล้วพอจับได้ปุ๊บจับได้ตีได้ไหมตีได้ไหม
โอ้คู่นี้นี่วัดใจเลยนะครับ ถ้าแป๊ะยิ้มเดินช้าก็โดนแข้งครับถ้าเข้าในได้แล้วขึ้นคอน่ากลัวเลยครับอ้าวซ้ายคืนไปแป๊ะยิ้มยังเดินเหมือนเดิมครับเพชรส่องแสงโอ้โหโยนเข่าตั้งแขนไว้ตั้งแขนไว้แหมใกล้เชือกใกล้เชือกกรรมการเกิดไกลแยกอีกทีหนึ่งครับ
อ้าวชนอีกชนอย่างเดียวแป๊ะยิ้มแดงเอาเพชรส่องแสงสร้างจังหวะใส่เอาขวาไปติดเอาโยกโยกเอาขวาโตโอ้ลูกนี้เตะได้นะครับแป๊ะยิ้มมาโครงสร้างดีเหลือเกินนะครับย่องไปเรื่อยย่องไปเรื่อยแป๊ะยิ้มเอาขวา อะไรอะไรอะไรก็เกิดได้
เอาตอนนี้มาเสียงเชียร์เจียวจ้าวเลยครับมาเดินช้านี่ยุ่งนะครับแป๊ะยิ้มโอ้โหดูครับมาเพชรส่องแสงยิ่งชกยิ่งคึกยิ่งชกยิ่งคึกคนละแข้ง
ไม่เดินไม่ได้นะครับแม่ถ้าไม่เดินนี่เป็นการเปิดโอกาสให้เพชรส่องแสงนี่ได้ทำด้วยนะครับแป๊ะยิ้มเดินเดินเหมือนเดิมซ้ายโอ้ยแม่จังหวะนี้โดนอาวุธด้วยเสียหลักด้วยครับ เหลืออีก20วิปลายยก4ครับ
โอ้โหอะไรๆก็ทำท่าจะดีแล้วอ่ะมาลื่นละลมแล้วโดนด้วยนะโอ้โหอ้าวมีเฮเฮมาอีกแล้วเฮมาอีกแล้วยังสรุปไม่ได้เอาแดงแป๊ะยิ้มน้ำเงินเพชรส่องแสงเอาเข้าใกล้มาเรื่อยเข้าใกล้มาตีไหมตีไหมยังเอาเตะเอายัง วัดกัน
มหากุศลนะครับโดยท่านสจ.โต้งปลาจีน13 คู่เอกครับ13 คู่เอกนะครับที่สำคัญรับชมฟรีด้วยครับเรียกว่ารายการใหญ่กว่านี้ไม่มีแล้วครับศึกรวมพลคนปราจีนบุรีนี่ครับศุกร์นี้ 18 พฤศจิกายนครับ True for You ถ่ายทอดสดมวยมันวันศุกร์นัดสัญจรครับ
ยกสุดท้ายนะครับไม่มียกหน้าไม่มีต่อเวลาครับใครจะเป็นผู้ชนะนี่ได้รู้กันครับยกนี้แป๊ะยิ้มกับเพชรส่องแสง ยังเดินหาตัวอยู่นะครับแป๊ะยิ้มไม่เดินไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าโอ้โหแข้งของเพชรส่องแสงนี่แกดีดได้เร็วเลยครับ
แม่ไวนะครับเอ้าเด็กเดินขวาเอาจับโยนมา นี่มวยมันต้องต่อยกันอย่างนี้ต้องต่อยกันแบบนี้นะครับเอ้า แปะยิ้มไม่เข้าแล้วอ่ะโอ้ทีมงานบอกไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าอ้าวว่ายังไงเพชรส่องแสงต้องเข้าแล้วอ้าวขวาไป อ้าวแหม่ไม่เข้าขวาอีกแล้วโอกาสของเพชรส่องแสง
โอ้โหนี่ครับ ว้า มวยมันสนั่นเมืองครับหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชว่าจัดเอาไว้คู่เอกตอนนี้ สถานการณ์นี้มันเบียดเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเลยคุณน็อต
เอาละครับแบบนี้นี่วัดใจกรรมการแล้วนะครับด้านล่าง3ท่านมีอลันนุชกลางครับธงชัยทองเสวกแล้วก็พงพัฒน์ว่องไวครับชอบแบบไหนครับเวลายังเหลืออีก1นาทีกับอีก30วิเลยนะครับคู่เอกครับแป๊ะยิ้มกับเพชรส่องแสงครับแต่ดูว่าทั้งคู่ไม่อยากจะเข้าแล้วครับมั่นใจแล้วครับ
นี่นะครับทูฟยูนะครับมวยมันสนั่นเมืองนะครับทุกวันอังคารไม่ต้องห่วงเลยท่านดร.พงษ์เศรษฐ์ไพฑูรย์ในนามของ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับเสียเนาเสียตังแล้วก็ที่ปรึกษานะครับเสียแบนคุณชัยรัตน์วชิระรัตนวงศ์แล้วก็โปรโมเตอร์ที่จัดมวยให้แฟนได้ลุ้นตลอดแล้วก็ชอบ หนุ่มโบ๊ทนะครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นี่แหละครับคู่นี้ยังดูดีดูดีมองไม่ออกว่ากรรมการจะไปไหนฝ่ายแดงก็คือแป๊ะยิ้มน้ำเงินเพชรส่องแสงนะครับ
โอ้โหนี่ครับของดีจริงๆครับ ทำไมหลายๆคู่ครับถึงต้องจะมีภาค2ภาค3เพราะว่านี่ครับก่อนจบเกมมันดูไม่ออกจริงๆครับ โอ้โห
นับถอยหลังกันนะครับ เชื่อว่าคู่นี้นี่ภาคที่2ก็เตรียมขึ้นไปได้เลยนะครับ โอ้สุดมันเลยครับแหมต่างฝ่ายต่างก็มีดีครับวงในก็แป๊ะยิ้มก็ทำได้ดีวงนอกก็เพชรส่องแสงครับ อยู่ที่กรรมการด้านล่าง3ท่านแล้วนะครับชอบแบบไหนแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันช่วงที่2นะครับ 2 ทุ่มครึ่งนะครับทางเพจมวยเด็ด789นะครับแล้วก็ YouTube ของเพชรยินดีนะครับมีพลังหนุ่มเกียรติชัยยุทธเจอเพชรเรไรเพชรเจริญวิทย์เพชรบุญอุ้มสิทธิ์จ่าอุ้มเจอชามะนาวราชภัฏอุบลครับวีรสิงห์เจอตะขาบเพชรแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์เจอทศวรรษนะครับช่วงที่2ทางเพจมวยเด็ด789 2 ทุ่มครึ่งนะครับ
อ้าวปลายยกแล้วนะครับอีกนิดนึงเหลือไม่เกิน3วิ2วิ1วิหมดยกสุดท้ายนะครับรอสักครู่เดียวนะครับฝ่ายแดงคือแป๊ะยิ้มส.บุญมีฤทธิ์น้ำเงินเพชรส่องแสงนะครับอ้าวมาดูเพชรเจริญวิทย์น้ำโอ้โหเฮฮาเฮฮาทั้งคู่อ้าวน้องบอล
โอ้โหนี่ครับมาเดี๋ยวรู้แล้วครับใบที่สอง มากรรมการเกิดไกลเกาเกี้ยงไปรับนี่ครับ อีกหนึ่งใบอีกหนึ่งใบ หันไปที่ มุมแดงครับมุมแดงโอ้โหแป๊ะยิ้มส.บุญมีฤทธิ์ชนะคะแนนเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์แบบสุดมันเลยครับอ้าว นี่ครับชมหน้าผู้ชนะแป๊ะยิ้มส.บุญมีฤทธิ์โอ้ยอดเยี่ยมจริงๆครับวันนี้ สูสีสนุกดุเดือดพลิกไปพลิกมาแล้วก็วันนี้ครับมวยมันสนั่นเมืองของเราก็มาครบถ้วนทุกกระบวนความแล้วครับ4คู่สุดมันเลยครับเราจะมาพบกันใหม่ในวันพฤหัสบดีครับกับศึกเพชรยินดีครับทาง True4U ช่อง 24 6 โมงเย็นเหมือนเดิมเลยครับวันนี้